น้องคะ น้องทำอาหารมาผิดนะ พี่สั่งกุ้งแห้งไม่ใช่กุ้งสด แล้วพี่ก็บอกว่าไม่ใส่ถั่วลิสงแล้วก็ไม่ใส่ไข่ ใส่ผักนิดเดียว
ขอโทษค่ะ หนูน่าจะจดผิดค่ะ แต่พี่อย่าฟ้องผู้จัดการเลยนะคะ หนูเพิ่งมาใหม่ต้องโดนหักเงินเดือนได้เลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกมอน เดี๋ยวเรากิน2จานก็ได้ เดี๋ยวเธอสั่งใหม่เลย
แล้วถ้าทำมาผิดอีกอ่ะ เธอจะกิน3จานเลยปะ
งั้น เดี๋ยวเราจดให้ก็ได้ ขอกระดาษหน่อยครับ
ไม่เธอแก้ปัญหาไม่ถูกจุดอ่ะ เราเป็นลูกค้านะ เราต้องได้สิ่งที่ถูกต้องดิ น้องคะ พี่ก็ทำร้านอาหารเหมือนกัน น้องจะจดออเดอร์ลูกค้าผิดไม่ได้เด็ดขาด
ขอโทษค่ะ
ไม่ต้องว่าน้องเขาขนาดนั้นก็ได้
เราไม่ได้ว่า เราแค่เตือนเอง นี่เราเจตนาดีนะไม้น้องคะ
ขอโทษค่ะ
แล้วถ้าหม่อนเจอลูกค้าจุกจิกแบบเนี้ยหม่อนจะรู้สึกไง
มันคนละเรื่องกันปะ
มันเรื่องเดียวกันนั่นแหละ
จะให้เราอธิบายใช่ไหม
งั้นถ้าหม่อนอยากได้ตามที่หม่อนอยากได้ ก็ต้องทำเอง
นี่จะประชดทำไมเนี่ย
ไม่ได้ประชด ต้องทำเองจริงหม่อนอาจจะดูเป็นคนเรื่องมาก กินยาก ไอ้นู่นก็ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้ แต่จริงๆแล้วมีเหตุผลของมันอยู่ครับ ผัดไทยกุ้งสดร้านโปรดเราเอง ซื้อมาฝาก อร่อยปะ
อร่อยมาก ลองกินดิ
หม่อนเป็นคนแพ้ง่าย
ไม่ใส่ถั่วลิสง
แล้วเธอไม่รู้จริงๆ
ไม่ใส่ไข่
ว่าเธอแพ้อะไรกันแน่
ไม่ใส่ต้นหอมด้วย
แล้วเธอก็ไม่ใช่คนที่ชอบอธิบาย ในช่วงเวลาที่ผมห่างเหินกับเธอไปเนี่ย ผมไปเรียนรู้แล้วก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วผมคิดว่า จริงๆแล้ว เธอไม่ได้แค่แพ้อาหาร แต่เป็นการแพ้อาหารแฝง แพ้อาหารแฝงคืออาการจะไม่โชว์ออกมาเลยทันที ต้องใช้เวลานานกว่าจะโชว์อาการ คนป่วยจึงไม่รู้ว่าตกลงเราแพ้อะไรกันแน่ เสร็จแล้วไปโรงพยาบาลกันนะ เราซื้อแพ็กเกจตรวจการแพ้อาหารแฝงไว้ให้แล้ว จองคิวไว้ให้เรียบร้อย เราใส่ใจหมอนนะ เหมือนที่หม่อนก็พยายามไฟให้เราได้มาร้านอาหารไทย ให้เราได้กินผัดไทยกุ้งสดจานโปรดของเรา เราก็รู้ว่า หม่อนก็ใส่ใจเราเหมือนกัน
ไม่มีแฟนก็ดีไม่เห็นตาย
ใช่ไหมใช่ไหม